Audio Jungle. Audio Jungle.
สี่แชมป์จบเห่ฮามัดดิโรหล่อโคตรห้าประเด็นแมนยูเขี่ยลิเวอร์พูลหล่นถ้วย เอฟ เอ ครับห้าข้อหลังเกมแดงเดือดอวสานลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโครงการคว้าสี่แชมป์ของลิเวอร์พูลของเราเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแผงฤทธิ์ต่อหน้าสาวกเรดอาร์มี่ได้อย่างน่าเหลือเชื่อโดยการโชว์ลูกงึดพลิกสถานการณ์แซงชนะหงแดงได้อย่างสุดมันสี่ประตูต่อสามในการฟาดแข้งถ้วยเอฟเอคัพรอบแปดทีมที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาโดยมีฮามัดดิโรตัวสำรองซัดประตูชัยในช่วงทดเวลาในนาทีที่หนึ่งร้อยยี่สิบบวกสองนะครับวันนี้เรามาดูห้าประเด็นร้อนแรงหลังเกมนะครับมีอะไรให้พูดถึงกันบ้างน่าเสียดายจริงๆนะครับท่านผู้ชมไม่เป็นไรนะครับเรายังมีถ้วยพรีเมียร์ลีกอังกฤษถ้วยยูโรปาลีกให้ลุ้นอยู่นะครับท่านผู้ชมต้องลืมความเจ็บช้ำนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ เริ่มต้นที่ประเด็นที่หนึ่งผีได้ฮอยลุน comeback แมนยูได้รามุนฮอยลุนกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กคืนลงสนามเป็นตัวจริงตามคาดหลังเจ้าตัวมีปัญหาบาดเจ็บกล้ามเนื้อและหายหน้าหายตาไปนานถึงสี่เกมนอกจากนี้แล้วยังได้อารอนวานปิสกาแบ็คขวาฟิตกลับมาลงเล่นได้เช่นเดียวกันขณะที่ตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟเอริกเทนฮากเลือกส่งวิกตอร์เลนเลิฟลงเล่นแทนจอห์นนี่อีแวนที่บาดเจ็บ สำหรับแดนกลางนะครับสกอตต์แม็กโทมิเน่กลับมาอยู่ในโผสิบเอ็ดคนแรกหลังจากกาซีเมโร่พอการแข่งสำหรับบราซิลเดี้ยงกันทันหันนอกจากนี้เจ้าบ้านยังได้เมสันเมาส์กองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษที่เจ็บไปนานถึงสี่เดือนกลับมานั่งอยู่ในซุ้มมานั่งสำรองอีกด้วย ประเด็นที่สองหงสุดปึกปรับโผสามรายเจอกันครับนายใหญ่ของลิเวอร์พูลเลือกใช้งานนักเตะคีแมนคนสำคัญลงเล่นเต็มอัตศึกโดยมีการปรับทัพสามรายจากเกมยูโรปาลีกรอบสิบหกทีมนัดสองที่ยำใหญ่ใส่สปาร์ตาปรากไปหกประตูต่อหนึ่งที่สนามแอนฟิลด์เมื่อวันพฤหัสบดีเกมนี้หงแดงส่งวิกิฟันไดค์กัปตันทีมขึ้นโผตัวจริงเช่นเดียวกับอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์ที่ลงเล่นแทนบ๊อบบี้คลาร์กส่วนอีกตำแหน่งในแผงเกมรุกโคดิกโปกลับไปนั่งตัวสำรองโดยมีหลุยส์ดิอาร์ตได้ลงสนาม ประเด็นที่สามเปลี่ยนซาลาห์ออกเพื่อแม้แม็กโทมิเนจะสร้างความฮือฮายิงประตูในซีซั่นนี้ได้เป็นเม็ดที่เก้าจากทุกรายการพาแมนเชสเตอร์ขึ้นนำเรา หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่ในนาทีที่สิบแต่หลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็ตั้งเกมได้พวกเขาก็เล่นงานเจ้าบ้านอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งมาได้ประตูตีเสมอในนาทีที่สี่สิบสี่จากอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เท่านั้นไม่พอโมซาลาห์ซึ่งชื่นชอบในการสอยตะข่ายแมนยูเป็นชีวิตจิตใจยังทำแสบใส่สาวกอสูรแดงได้เสียงจิตอีกตามเคยเมื่อซัดให้หงแดงแซงขึ้นนำสองหนึ่งก่อนที่จบครึ่งแรกอึดใจเดียวซึ่งเป็นเหมือนสัญญาณบ่งบอกว่าเกมนางเดือดน่าจะจบลงเหมือนหนังม้วนเดิมซึ่งเช่นเดียวกับหลายเกมที่ผ่านมาจากประตูของโมซาลาห์มันก็ทำให้สตาร์ทีมชาติอียิปต์พังตะข่ายแมนยูได้เป็น ลูกที่ สิบสาม แล้วจากทั้งหมด สิบสี่ เกม และเป็นลูกที่ แปด ของเขาที่ทำได้ในโรงละครแห่งความฝันจาก ห้า เกมหลังสุด จากสถิติดังกล่าวมันชัดเจนบ่งชี้ว่าบังโมเป็นนักเตะที่สร้างปัญหากับเรดเดวิลได้อย่างเจ็บแสบที่สุดและสาวแววที่จะเกียร์เจ้าบ้านตกรอบโดยสถิติหลังจบเกมใน สี่สิบห้า นาทีแรกต้องถือว่าแมนเชสเตอร์เล่นเกมนี้ได้ดีเกินคาดเนื่องจากหาโอกาสยิงประตูได้มากกว่า สิบเอ็ดต่อสิบ ครั้งและส่งบอลเข้ากรอบได้มากกว่าทีมเยือนเช่นกัน เจ็ดต่อหก ครั้งแม้สกอร์จะเป็นรองรวมทั้งการเข้ากรอบบอลที่อังคันดูกะทำได้ดีกว่า ห้าสิบแปดต่อสี่สิบสอง แต่ที่นั้นก็เถอะนะฮะเจอเก้นคล็อปน่าจะตัดสินใจผิดที่เปลี่ยนซาลาห์ออกในช่วงครึ่งหลังในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด ด้วยการคิดเห็นว่าทีมยังคงเล่นให้เหนือกว่าเจ้าบ้านแมนยูและต้องการใช้ความสดลงมากดดันแมนยูเพิ่มเติมแต่ปรากฏว่าแม้จะยังเหนือกว่าก็จริงนะครับแต่ปัญหาคือหงแดงไม่มีความเด็ดขาดในตำแหน่งแนวรุกซึ่งเชื่อกันว่าหากบังโมยังอยู่ในสนามก็จะสามารถสร้างความวิบัติให้กับแมนยูเพิ่มเติมได้อย่างแน่นอนจากที่เจ้าตัวแสดงเห็นมาโดยตลอดนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับไม่น่าเปลี่ยนออกเลยนะฮะ ประเด็นที่สี่แฟนบอลหงแดงยังสงสัยฟอร์มการเล่นของโคดี้กักโป แฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนยังคงลังเลกับโคดี้กัคโปแม้ว่าเจอร์เก้นคล็อปจะชอบใช้งานเขาอยู่ก็ตามก่อนหน้าในวัย ยี่สิบสี่ ปีลงเล่นกับลิเวอร์พูลมากกว่า สี่สิบ เกมในฤดูกาลนี้แต่ยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในเกมใหญ่ๆ จังหวะที่โคดี้กัคโปพลาดโอกาสทองในการทำสกอร์จากการที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสจบเกมในเวลาปกติยิ่งทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลตั้งคำถามถึงฟอร์มการเล่นของเขาการตัดสินใจ ซื้อโคดี้กัคโปที่ย้ายมาจาก พี วี ไฮโอเว่นด้วยราคาค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์น่าจะเป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจอีกครั้งในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะรอบหน้า ประเด็นที่ห้า อันโทนี่จุดประกาย ปกติแต่ไหนแต่ไรปีกขวาสำหรับบราซิลรายนี้ก็ไม่เคยโชว์ฟอร์มให้แฟนแมนยูได้ปลื้มเลยแต่ไม่ใช่นัดนี้ที่เขากลายเป็นคนชุบชีวิตของทีมด้วยการซัดประตูตีเสมอ สองสอง ก่อนหมดเวลาแค่ สาม นาทีอันทำให้ทีมต้องมีการต่อเวลาพิเศษ อันที่จริงแล้วนะครับ อันโทนี่ลงเล่นแทนฮอยลุนในนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดอันโทนี่ประเดิมเกมได้อย่างย่ำแย่ไม่เลิกจนทำให้ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะกู้ชะตาสโมสรแมนยูได้ในเกมสำคัญนัดนี้แต่ในที่สุดอดีตดาวเตะทีมอาแจ็กก็เรียกเสียงเฮจากแฟนบอลไปสนามได้สำเร็จจากจังหวะสับไก่ที่ช่วยให้ทีมได้หายใจหายคอต่อไปอีกถึง สามสิบ นาทีสำหรับประตูนี้นะครับว่าเป็นประตูแรกจอมลีลาชาวเมืองกาแฟในโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกด้วยหลังจากที่เขาเท้าบอดยิงประตูไม่ได้เลยนานถึง ยี่สิบสี่ เกมหรือเกินกว่า หนึ่ง ปีเนื่องจากประตูสุดท้ายที่นี่ของเขาเกิดขึ้นในเกมบุกกับเรอัลเบติสจากการทำศึกยูโรปาลีกในวันที่ เก้า มีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม อย่างไรก็ตามแม้จะเล่นได้แย่มาโดยตลอดแต่ประตูนี้ของอันโทนี่ก็มีความหมายอย่างใหญ่หลวงที่ช่วยให้แมนยูได้ลุ้นต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษก่อนที่ฮามัดดิโลจะขโมยซีนเป็นฮีโร่ตัวจริงเสียงจริงของทีมในที่สุดนะครับ และประเด็นสุดท้ายก้าวต่อไปลิเวอร์พูลของเราลิเวอร์พูลนะครับยังมีช่วงพักเบรกทีมชาติเพื่อให้เหล่าบรรดานักเตะตัวหลักได้พักฟื้นพวกเขาจะกลับมาลงสนามอีกครั้งเพื่อไล่ล่าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกและพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลยังคงอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์โดยมีคะแนนเท่ากับอาร์เซนอลและยังทำแต้มหนีแมนเชสเตอร์ได้อยู่ณตอนนี้นะครับ พวกเขามีคิวลงเตะในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแปดทีมสุดท้ายพบกับอตาลันตาซึ่งเป็นคู่แข่งที่ลิเวอร์พูลน่าจะสามารถเอาชนะได้แม้ว่าเจอร์เก้นคล็อปหวังที่จะคว้าแชมป์สี่แชมป์ให้กับลิเวอร์พูลก็ตามก็พลาดไปแล้วนะครับเหลืออีกเพียงแค่สองถ้วยแต่ก็ยังมีถ้วยรางวัลอีกมากมายรออยู่นะครับโดยเฉพาะโอกาสในการคว้าแชมป์ลีกสมัยที่สองของเจอร์เก้นคล็อป ยังไงเราก็ยังก้าวต่อไปนะครับท่านผู้ชมเหลืออีกถ้วยยูฟ่ายูโรปาลีกและพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับยังให้ได้ติดตามกันนะครับยังเหลือนะครับฤดูกาลนี้ยังไม่จบอย่าเพิ่งเสียใจไปนะฮะ แม็กอลิสเตอร์เด่นสุดเอเลียตนูนเยสทำเศร้าตัดเกตนักเตะลิเวอร์พูลแพ้แมนยูตกรอบ เอฟ เอ คัพตัดเกตแข้งหงแดง ลิเวอร์พูลของพวกเรายุติเส้นทางสายประวัติศาสตร์ในการลุ้นสี่แชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อออกไปแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามประตูต่อสี่หลังจากเสมอกันในเวลา สองสอง ในศึกเอฟเอคัพรอบก่อนรองชนะเลิศเมื่อวันอาทิตย์ที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมานะครับโดยแมตช์นี้หงแดงนักเตะของเราก็ทำผลงานได้ดีเยี่ยมมากๆแล้วแต่ขาดเพียงแค่จังหวะจบสกอร์เท่านั้นเอง ขณะที่ฮาวิเอเลียตและโดมินิเวสซึ่งเล่นได้ดีแต่พลาดคนละครั้งจนนำไปสู่หายนะในเกมเกมนี้เรามาดูตัดเกตนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนในเกมเกมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มต้นที่เควินเคลเฮอร์ได้รับไป เจ็ดจุดห้า คะแนนมีจังหวะเซฟสำคัญหลายครั้งนะครับแต่สี่ประตูที่เสียไปหมดสิทธิ์ป้องกันจริงๆนะฮะทำดีที่สุดแล้ว เวอร์คิววันไดได้รับไป เจ็ดจุดห้า คะแนนเล่นเกมรับได้อย่างแข็งแกร่งรับมือแนวรุกแมนยูที่ตลอดจากการลามุนไฮลุนยูมัด แอนดรูโรเบอร์สันได้รับไปเจ็ดคะแนนวิ่งเติมเกมรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพส่วนเกมรับก็เหนียวแน่นมีจังหวะได้ยิงประตูแต่ซัดไม่ดีทำให้บอลข้ามคาน โจโกเมสได้รับไปเจ็ดคะแนนช่วงต้นเกมเปิดโอกาสกับมาร์คัส รัชฟอร์ดได้ขึ้นเติมเกมรุกตลอดแต่หลังจากนั้นก็ยกระดับฝีเท้าขึ้นเรื่อยๆเรื่องเกมรับถือว่าใช้ได้แต่การเติมเกมบุกต้องพัฒนาต่อไป จาเรลคอนซ่าได้รับไปเจ็ดคะแนนคุมพื้นที่เซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายได้ดีมากแต่เปิดพื้นที่เยอะไปหน่อยในจังหวะเสียประตูแรกแต่หลังจากนั้นก็เป็นตัวสร้างสรรค์เกมช่วยให้ทีมได้ประตูตีเสมอหนึ่งหนึ่งแม้อายุยังน้อยแต่เล่นได้คงเส้นคงวา วัตโตรุเอนโดได้รับไป หกจุดห้า คะแนนก้าวกบอลแข็งแกร่งคุมแดนกลางได้ตลอดพยายามเชื่อมเกมวิ่งคุมพื้นที่ในแผงมิดฟิลด์ได้ดีแต่การผ่านบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักในวันนี้ โดมินิก โซบอสไลได้รับไปหกคะแนนช่วงครึ่งแรกเล่นได้อย่างสบายได้บอลเยอะพยายามสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมพละกำลังเหลือเฟือแต่ครึ่งหลังฟอร์ม drop ลงไปมีจังหวะยิงไกลแต่ไม่แม่นยำ อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ได้รับไปแปดคะแนนผลงานเด่นอย่างมากคุมจังหวะการเล่นในแดนกลางได้อย่างสุดยอดส่งบอลให้เพื่อนได้ลุ้นตลอดซัดประตูตีเสมออย่างสุดยอดช่วยยกระดับเกมของลิเวอร์พูลตั้งแต่ต้นจนจบเกม โมฮาเหม็ดซาลาห์ได้รับไปเจ็ดคะแนนช่วงแรกอาจจะเงียบไปหน่อยแต่หลังจากนั้นก็โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมออกมาเรื่อยๆทั้งการผ่านบอลการวิ่งหาพื้นที่ว่างและการยิงประตูให้ทีมขึ้นนำในช่วงทดเจ็บครึ่งแรกส่วนครึ่งหลังยังคงเล่นได้น่ากลัวแต่ด้วยสภาพความฟิตทำให้ต้องเปลี่ยนตัวซาลาห์ออก ลุยดิอาร์ตได้รับไปเจ็ดคะแนนบูบวามน่ากลัวทุกครั้งที่ได้บอลพยายามทดสอบแบ็คของแมนยูตลอดการผ่านบอลฉลาดวิ่งหาพื้นที่ว่างได้ดีและน่าเสียดายการจบสกอร์ยังขาดประสิทธิภาพเหมือนเดิม ดาร์วินนูนเยสได้รับไป หกจุดห้า คะแนนไม่ค่อยได้มีโอกาสยิงประตูมากนักแต่ก็มีส่วนแอสซิสต์กับแม็กอลิสเตอร์ซัดประตูแรกทุกครั้งที่ได้บอลก็มีจังหวะกระชากได้น่ากลัวแต่การตัดสินใจในช่วงต่อเวลาพิเศษในครึ่งหลังส่งผลเสียหายทำให้ทีมเสียประตู ต่อไปไปดูตัวสำรองที่สุส่งลงมาสนามกันบ้างนะครับ ฮาวิเลียทันโดมินิกสปอตไลน์ในนาทีที่เจ็ดสิบสองได้รับไปเจ็ดคะแนนลงมาช่วยเติมพลังในเกมรุกขยันวิ่งสู้ทุกจังหวะซัดประตู ให้ทีมขึ้นนำ สามสอง แต่น่าเสียดายที่พลาดจังหวะจับบอลจนนำไปสู่การเสียประตูที่สี่ คอนเนอร์บลัสลีย์แทนแอนดรูโรเบอร์สันในนาทีที่เจ็ดสิบหกได้รับไปหกคะแนนรับมือกับอเลฮันโดร การ์นาโชได้ดีเยี่ยมแต่ไม่ค่อยมีโอกาสได้เติมเกมรุกมากนักส่วนประตูสุดท้ายไม่ใช่ความผิดของเขา โคดี้ กัคโปแทนโมเมนซาลาห์ในนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดได้รับไป สี่จุดห้า คะแนนเป็นคนเดียวนะฮะที่สอบตกพลาดโอกาสในจังหวะสำคัญที่ทีมขึ้นเกมบุกไม่สามารถสร้างอิทธิพลในเกมรุกได้เลยบางจังหวะตัดสินใจผิดพลาด คอสซาสมิกาแทนโจโกเมสในนาทีที่หนึ่งร้อยหนึ่งได้รับไปห้าคะแนนพยายามสร้างปัญหาจากทางฝั่งซ้ายแต่ก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ และสุดท้ายบ๊อบบี้คลาร์กแทนลุยดิอัสในนาทีที่หนึ่งร้อยสิบสี่ไม่สามารถให้คะแนนได้เนื่องจากมีเวลาไม่มากพอนะครับ นี่คือตัดเกรดนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนนะครับในเกมเกมนี้เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าโคดี้ กัคโปนะครับโดนหนักที่สุดนะครับเนื่องจากว่าแฟนบอลหงแดงทางต่างประเทศนะครับออกมาตะวัดตะขานในเรื่องของฟอร์มการเล่นที่ลงมาแล้วไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้และ เหตุผลนะครับไม่น่าเปลี่ยนโมเมดซาลาห์ออกด้วยนะครับโดยการเปลี่ยนที่ผิดพลาดก็คือเปลี่ยนโคดี้ กัคโปแทนโมเมดซาลาห์ในนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ และแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับหลังเกมลิเวอร์พูลของเราก็พ่ายแพ้ไปไม่เป็นไรนะครับยังเหลืออีกสองถ้วยให้ได้ลุ้นกันพรีเมียร์ลีกอังกฤษและยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับหลังจากนี้นะครับเราจะได้พักหลังจากพักเบรกทีมชาตินะครับท่านผู้ชม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ